ในที่สุดเราก็ ฝ่าฟันมาถึงข้างบน ด้วยอาการของขาที่สั่นครับผม เออ โคตรสูง ดู
อืม
พาคนไปตากแดดนี่ครับ
ถ่ายแล้วกะ
ทาแล้ว
มันยังติดมาได้
มันบดีใส่ตัวอันมาแล้วกาวมันดีแล้วใส่กันแดดมันได้ กาวมันเสียมาละ ใส่กันแดดมันได้ ไป วันนี้เราจะไปวัดพระพุทธบาทตากผ้า กับ แดดร้อนๆ ขึ้นเลย พร้อมแล้วยัง ไปแล้วนะ กี่องศาเนาะแดดวันนี้
เลี้ยวซ้าย
พา พาคนไปขับรถชมวิว ขับรถชมวิวหรือตากแดดก็ไม่รู้ แดดโคตรร้อน
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย
ประมาณยี่สิบกิโล จากบ้านไป วันนี้เขามีเอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นงานส่งน้ำพระธาตุ
ร้อยห้าสิบเมตร เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย
พอดีมีคนอยากเที่ยว ก็เลย จัดให้เลยเอามอไซค์ไปแดดร้อนๆ
ร้อยห้าสิบเมตร เลี้ยวซ้าย
<laughs> โอเคเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Âai-Noom-Zx นะครับวันนี้ กับวันแสนธรรมดาที่อากาศโคตรร้อน เราจะไปเที่ยวกันวันนี้ ก็อย่างที่บอกก็จะไปวัด พระพุทธบาทตากผ้าเนาะ ยังไม่ทันถึงไหนเลยเหงื่อแตกแล้ว ใหญ่เยอะจังวะ นี่เราใช้ความเร็ว ปานกลางเนาะ ไม่เร็วมากเพราะว่า แฟนมาด้วย ถ้าเสียงพูดไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะ ลมแรงจัดปิดไมค์ด้วย รถเยอะมากเลยแซงได้ แต่ถ้าขับคนเดียวน่าจะไปแล้วแหละ พอดีแฟนมาด้วยก็เลย safe safe หน่อย ก็ การทดสอบ แล้วก็จะแซงขึ้นไปครับ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้ายหลังจาก เอ ที เอ็ม กรุงไทย เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยก เอ ที เอ็ม กรุงไทย ทางด้านซ้าย ไป ขับต่อไปอีกเจ็ดกิโลเมตร
โอ้ยเป็นป่าเกณฑ์หมดครับคุณ
ซ้าย
เหลืองอลามเลย
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
โอ้ นู่นไง ถึงแล้ว อยู่บนดอยเลย วัดพระพุทธบาทตากผ้าอ่าเราก็ได้อยู่จุดหมายแล้วครับทุกคน ไกลไม่ไกล ขับรถชิวๆก็มาถึง ขับนี่ถึงร้อยเลย เออ ไม่รู้ว่าจะมอไซค์จอดตรงไหนนะ เราขี่เข้าไปก่อนแล้วกัน โอ้เขามีงานด้วยวะ ครับฝากรถ จอดจอดไหนดีวะ อ๋อมันจอดเข้าไม่ได้นี่หว่า เลี้ยวซ้าย
โมทนาศรัทธาญาติโยม บางคนบางท่านก็อู้มันเป็นน้ำอบน้ำหอม มันก็เป็นสิ่งที่ ที่ไหนก็รู้ ส่งน้ำรอยพระพุทธบาท รอยพระพุทธบาท จากนั้นก็ได้ไป กัน
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้านะครับผม ก็เขามีงานนะครับวันนี้ เอ่อ มีร้านค้าขายของ ฮะ นี่เนาะ เออกินกินนะ เดี๋ยวแวะกินข้าวแป๊บหนึ่งเนาะ หิวอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเหรอ
อ่ะอันนี้ก็ได้
นี่นี่
เอาไปชุดนะกัน
ชุดอะไร
เทียนก็มีป่ะเทียนเอาชุดเอาป่ะ
น้ำเอาอันเดียวได้ก่อนแค่นี้ก่อนน้ำขวดเดียว
เอาเดียวก็ได้
เอาดอก
อันนี้นับก่อนหนึ่ง
นับก่อน
หนึ่ง
นับไม่ใจ นับไม่ใจก็ได้ ได้อยู่ สบายมาก เดี๋ยวเขามอสูงนี่ก่อน มันได้โคตรสูงครับทุกคน ดอยขมอสูงคนนี้ยังขึ้นไปได้เนาะ แค่นี้เองจิ๊บจิ๊บ ไป ไม่รู้ว่ากี่ขั้นนะ ไม่ได้นับเลย เดี๋ยวให้แฟนนับไปแล้วกัน ทันไหม สวยงามอยู่ เลย หนึ่งครับเนาะ
Only you can make me move. You, you, you can make me move.
Can make me move. You, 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 you can make me.
ตะกี้พักแป๊บหนึ่งนะ สักสองสามนาที
หนึ่งร้อย
ตอนนี้หนึ่งร้อยแล้ว
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
สูง
Paint the skies, all because
ในที่สุดเราก็ ฝ่าฟันมาถึงข้างบน ด้วยอาการของขาที่สั่นครับผม โคตรสูง ดู โอ้ วิวสวย ถึงแล้วถึงข้างบนแล้ว เฮ้ย ไป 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 โอ้
คนนับกันได้สี่ร้อยหกสิบเก้าน้องรักสี่ร้อยเจ็ดสิบ
พอนับขั้นสุดท้ายมาตัว ขั้นแรกอะ
ญาติโยม
นี่ก็บรรยากาศบนวัดครับผม ร่มรื่น มีหวยด้วยมีน้ำด้วย
ห้าบาท การทำบุญขันข้าวขันน้ำการไปไหนก็แม่
ขึ้นมาก็ต้องมาซื้อน้ำกินร้อน
อายุก็ไม่มีเหมือนกันครับพี่
มีหวย โอเค
ได้มาให้มอง
เห็นแล้ว
หนักก็หรอ หนักนะ
นี่พาชมรอบๆวัด
เออเดี๋ยวเข้าไปไหว้ ตอนนี้เป็นส่วนกะ
ไหน โอ้โห วิวดีมาก ไว้นี่ก็ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเนี่ยมันจะตกเดี๋ยวถ้ามันบิน
บินได้ปะ
เดี๋ยวก่อน
มันบินสูงกว่านกคนนี้
มันสูงมาก
ไปเดินไปรอบๆดู
ไปเข้าไปไหว้นี่ก่อน
มีแมวด้วย เอาไป
ก็จะ
ปล่อยมันขึ้นไป
จะจับคอ แม่ชอบอุ้มอีก เดี๋ยวไปถ่ายพี่มินตาพอ เหนื่อยจ้ะ
แมว
ชื่อน้องอะไร อ้าวมีจะหลายตัวเพราะหรอ
ไหน
อันนี้ไก่แจ้พุดนอนกันยังฮะ นี่เหรอ <laughs> ได้อะไรเนี่ย
แมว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  แมวแมวแมว
แมวส้ม ไก่แจ้
พุ่นกับตัวนึง
<laughs> มีเยอะขนาด พระเจ้ากาเวลา มหาอุปราชบุญมาผู้สร้าง ป่าซางเมืองเชียงใหม่เมือง
เหมียว
และรวบรวม
เหมียวทำอะไรเหมียว
ชาวยองมา
เหมียวกินข้าวเหรอ เหมียวทำอะไร <laughs> เฮ้ย
ตัวพระเจ้ากาเวลา
ยังก็
พระเจ้ากาวิระ มหาอุปราชบุญมา ผู้สร้างเวียงป่าซางเมืองเชียงใหม่เมืองลำพูน และรวบรวมชาวยองมาอยู่ลำพูนพศสองพันสามร้อยสี่สิบแปด
ไหนตัวอันไหน
นี่ข้างบนนี่ พระเจ้ากาวิระ มือนั่นนี่สองสามสี่แปด นี่มันสองห้าแล้วเนี่ยสองร้อยกว่าปีละ
ตัวไปอ่านไหมเหรออ่านดังๆหน่อย
พระเจ้ากาวิระมหาอุปราชบุญมา ผู้สร้างเวียงป่าซางเมืองเชียงใหม่เมืองลำพูนและรวบรวมชาวยองมาอยู่ลำพูนพศสองพันสามร้อยสี่สิบแปด สองร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย สองห้าอันนี้อย่างสองห้าหกเจ็ดกะ
อ่า
อันนี้มันสองสามสี่อ่ะ